เชอรี่จัง
สวัสดียามเช้านะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เช้านี้ มากินอาหารชั้นสูงหน่อยนะครับผมจะขึ้นต้นไม้แล้ว มีมดแดงไหมหน่อยเนาะ เนื่องจากป่าอ้อยเขาปิดแล้วนะครับ เขางดตัดแล้ว เราก็จะปีนต้นไม้แล้วต่อไปนะครับผมต้นไทรครับต้นไทร กิ่งไทรนะครับ โอ้ถ้ามีมดแดงเยอะเหมือนทุกปีนะเซ็ต โอเคนะครับเราจะ เปลี่ยนอาหาร ต่อไปก็จะกินอาหารชั้นสูงแล้วนะครับผม อาหารชั้นสูงแล้วสุดยอด โอเคครับผม เช้าเลยวันนี้ ขึ้นไหวปะเนาะ ตัดไปนะครับตัดลงเรียบร้อยนะครับ นี่ ต้นไทรไทรแดง เปลี่ยนอาหารเปลี่ยนอาหารนะครับผม เนื่องจากยอดอ้อยก็หมดวาระแล้ว ต่อไปก็ ต้นไม้ขึ้นต้นไม้ฮะกินอาหารชั้นสูงนะครับผม รอจนกว่าฝนใหม่จะมา ขึ้นเลยขึ้นเลยเออต้นใหญ่ๆปอกเปลือกกิน โชคดีปีนี้ไม่มีมดแดงนะครับตัวนี้เราก็มาตัดทุกปีนะครับผม แต่ปีนี้ไม่มีมดแดงสักตัวเลยนะครับโชคดีมากเลย ปีสองปีที่ผ่านมา เอ้ยไม่ได้เลยนะครับผม ขึ้นไปนะวิ่งมากลูกันเข้ามาเลยเต็มเลยนะครับ โชคดีปีนี้เงียบเลยนะครับตัดแบบสบายใจเลยนะครับ โอเคครับผม
หนึ่งวิแล้ว เอาเลยเอาเลย อืม กิน
บ่ทันหอดหนึ่งนาทีซ้ำ มาต่อครับผมมาต่อหญ้าข้างบ้านเลยนะครับ อืม โอ้ต้นไทรกินดีอยู่ตัวนั้น ชิมไปก่อนแล้วเมื่อกี้นะฮะ เออนานๆจะได้กิน อาหารชั้นสูงนี่ โอเค ได้แล้วได้แล้ว อืม อ่าสะสมกันไปนะครับผม เดี๋ยวตอนเย็นอาจจะเอาไปเอาต้น ยอดไผ่ใส่อีกนิดนะครับผม เออกิน เปลือกต้นไทรเนี่ยเปลือก ขับถ่ายดีต้นเปลือก ไข่แดงโอเค เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ต่อ กวาดขยะ เก็บของเก็บงาน กินใบไม้กิ่งไม้นะครับ อาหารชั้นสูงเลยวันนี้ ต้นไทร โชคดีปีนี้ไม่มีมดแดง ทุกปีนะโว้ยมดแดง ลงมาเนี่ยปัดกันวุ่นเลย โอเคเลยครับ อืมโดดกินดีเปลี่ยนอาหารบ้างเปลี่ยนอาหารบ้าง หมดแล้วยอดอ้อยหมดฤดูกาลแล้ว ต่อไปก็จะปีนต้นไม้ ฮะ เท่าที่จะหาได้ โอเคครับผม เดี๋ยวเย็นนี้จะไป เห็นยอดไผ่ไปเอายอดไผ่เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผม โอ้โห เที่ยงฮะแดดร้อนมากเลย เอามาสาดน้ำก่อน แล้วก็เข้าบ้านต่อ สาดน้ำบ่อยๆอากาศร้อน เดี๋ยวผิวแห้ง อืม บนบน อาบน้ำเสร็จเติมอาหารเที่ยง เหลืออาหารเย็นตอนนี้ บ่ายก็ออกไปหาอาหารเย็นอีก เหลือแค่นี้ ข้าว บ่ายก็ต้องออกไปอีก แดดก็ร้อนแล้ว เลยครับ มารอบบ่ายนะครับผม ตัดหญ้ามาตัดหญ้าที่สวน แปลงนี้ ตัดแล้ว ตรงที่สูงก็สูง บางที่ก็ ยังต่ำอยู่เลย หญ้า บริเวณนี้ก็ จะ สูงไวยาวไวนะครับนี่ เพราะว่า เมื่อปีสองปีก่อนเราเทปุ๋ย เท เชอรี่ขี้เชอรี่ลงตรงนี้นะปุ๋ย จะงามกว่าเพื่อนเลยนะครับ นี่ใช่หมดเลยที่เขียวๆสูงสูงกว่าเพื่อน ตัดพร้อมกันด้วย ยาวไวกว่าเขาเลย อืม ใช่ปุ๋ยได้ปุ๋ย ยังขาดความแห้งแล้งอยู่ <laughs> ก็ได้น้ำด้วยโอ้ ห่างเลย อืมแห้ง สูง กว่ากันเยอะเลย ตรงนี้บางมากเลย แรงอีกแล้ว เปิดน้ำทิ้งไว้ค่อยชั่วหน่อย ถ้าหน้าฝนก็โอเค กินไม่ทัน หน้าแรงก็ ไม่ทันกิน <laughs> โอเคนะครับผม อากาศร้อนนะครับผมปล่อยเล่นน้ำบ่อยๆหน่อยนะครับ ระหายน้ำ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณหญ้าสดๆจากคุณแม่จินนะครับ ส่งถึงเชอรี่จังนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ คุณแม่จินนะครับผม ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อคุณแม่จินนะครับผม ธุรกิจหน้าที่การงานขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับผม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมอย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับผม ขอให้พบเจอแต่เรื่องดีๆสิ่งที่ดีๆตลอดทั้งปีและตลอดไปครับผม สวยๆเลยยายาว เชอรี่คอยอยู่ ท้ายนะครับผมขอบพระคุณคุณแม่พะพายสายลมนะครับ สับปะรดนะครับสองถุงกับมะม่วงอีกสองถุงนะครับ ส่งให้เชอรี่ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่พะพายนะครับ ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคุณแม่พะพาย สายลมนะครับผมธุรกิจหน้าที่การงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคุณแม่พะพาย อ่ะไอ ชิมชิมชิม รอ รอรอ ชิมชิม อ่ะ ชิม เออ อย่าอย่าอย่า มะม่วงไหม เจ้าขมิ้น อ่ะ บน อ่ะ โบรับ ไปบิด เอา ไป แค่นี้ก่อนวันนี้ ออเดอร์ นิดหน่อยเดิบเยิบ <laughs> เรียกน้ำย่อยโอเคครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ